เซซามนอยู่ในงาดำมีสารยับยั้งการอักเสบและต้านอนุมมนอิสระเรามุ่งมั่นวิจัยเพื่อให้เกิดกลไกการทำงานในระดับชีวโมเลกุลก็เกิดผลึกเซซามนผสมด้วยข้าวสีนินผงงาดำ แป้งข้าวหอมมะลิทั้ง3จากฟาร์มออแกนิกร้อยร์เซนตแล้วเพิ่มคุณค่าให้มากกว่า20เท่าพัฒนาด้วยมาตรฐานเพื่อส่งต่อคุณภาพคือยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้บริโภคเอมูระเ is the king of sesame products